อ่าสวัสดีครับก็มาต่อกันที่คลิปที่สามนะฮะ อันนี้เนาะจะเป็นเรื่องว่าแรงมันคืออะไรนะครับอ่ะเอาแบบเวอร์ชั่นมหกไปก่อนเอ้ยมสี่ไปก่อนนะครับ เขาจะบอกว่ามันหมายถึงอำนาจการกระทำหรือพยายามกระทำต่อวัตถุให้เกิดการเปลี่ยนแปลง สภาพการเคลื่อนที่อ่า เน้นหลักๆเนาะคือคำว่าสภาพนะฮะสภาพการเคลื่อนที่ คือความพยายามนั่นแหละอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพตามสภาพการเคลื่อนที่นะฮะอ่ะ สำหรับใครที่เป็นนักเรียนมหกนะฮะ ถ้าเป็นแรงเวอร์ชันนิวตันนะครับนิยามของเขาคือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมต่อหนึ่งหน่วยเวลา อ่ะอันนี้คือเวอร์ชันแบบนินิยามเลยนะฮะ นิวตันไม่ได้นิยามว่าแรง เอ่อแต่ละแรงว่าแรงมันคืออะไรแบบเป๊ะๆนะครับแต่เขานิยามว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมเท่านั้นเองนะครับ อ่ะคำว่าโมเมนตัมเนี่ยมันใช้ในการแปลความว่ามันคือ สภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุ เฉยๆเลยนะครับ อ่ะต่อไป อ่าอ๋อมีเพิ่มเติมนิดหนึ่งเนาะคือกระทำให้เปลี่ยนรูปร่างโอ้ อันนี้เป็นนิยามที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าใช้ได้นะครับ ในแง่เชิงวิศวกรรมนะฮะ ทีนี้ต่อไป แรงนะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์อันนี้สำคัญมากหน่วยนิวตันนะครับหรือกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสองซึ่งส่วนใหญ่ครูจะใช้เป็นนิวตันนะฮะไอ้หน่วยนี้เยอะเกินนะเขียนเขียนเนาะประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้นะครับ ในหนึ่งรูปเนี่ยปกติเราก็ต้องพอรู้คร่าวๆว่าเออแรงมันมีอะไรบ้างนะครับเช่น อ่ะถ้าเราผลักวัตถุไปทางนี้เนาะ เกิดความเร่งวิ่งไปทางนี้ มีแรง เอ็ม จี ดึงลง มีแรงคู่ปฏิกิริยาดันขึ้นอ่ะวาดไม่ถูกด้วย ต้องดันขึ้นที่เพื่อจากพื้นนะฮะเป็นแรง N อ่ะประมาณนี้ ปกติในระดับมสี่ต้องวาดภาพหน้าตาประมาณนี้ออกมาได้ซึ่งยังไม่ได้สอนในคลิปนี้นะฮะแต่จะบอกคร่าวๆว่า วิธีการวาดแรงของเราเนี่ยมันจะเกิดได้หลายแบบมาก ทีนี้ โดยปกติในระดับในเนื้อหานี้นะครับเราจะถือว่าวัตถุมีการส่งแรงไปยังจุดศูนย์กลางของวัตถุเท่านั้น นะฮะ เพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เราไม่ต้องคำนึงอะไรมากมายนะครับซึ่งไอสิ่งที่ต้องคิดอันนั้นจะอยู่ในเนื้อหาบทถัดไปนะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นเรื่องว่าแล้วแรงพื้นฐานของทุกอย่างในโลกเราเนี่ยในจักรวาลของเราเนี่ย มันพยุงตัวมันอยู่ได้เนี่ยมันเกิดจากแรงอะไรบ้าง นักวิทยาศาสตร์กำหนดไว้ว่าสี่แรงนี้แหละเอาอยู่นะครับ อ่ะ แรงโน้มถ่วงนะครับ เราจะใช้ชิ้นตัว G แรงทางไฟฟ้าเนาะ มันจะมีสองตัวนะครับ แรงนิวเคลียร์ชนิดอ่อนนะครับอันนี้เป็นแรงเนื่องจากอิเล็กตรอน อันนี้ แรงนิวเคลียร์ชนิดเข้มเนาะอันนี้จะเกิดในพวกควาร์กนะครับ ต้อง Q U A K เฉยๆเนาะหรือคุณจะสะกดไม่ค่อยถูกนะฮะอ่ะประมาณนี้ทีนี้นะครับเพิ่มเบิกเพิ่มเติมนิดนึงเนาะเรากำลังบอกว่าโลกในจักรวาลของเราเนี่ยมีแค่สี่แรงนี้เป็นแรงพื้นฐานเท่านั้นนะครับอ่าแล้วเราก็จะเกิดข้อสงสัยครูแรงโน้มถ่วงคืออะไรอ่ะแรงนู่นแรงนั่นแรงนี่แล้วเออแรงดึงเชือกคืออะไรอ่ะแรงในสปริงคืออะไรอ่ะแรงนั่นแรงนี่แรงนู่นคืออะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะก็จะบอกว่าทุกแรงเนี้ยเขาบอกว่าเกิดจากเพียงแค่สี่แรงนี้รวมพลังกันจนกลายเป็นแรงนั้นๆขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับอ่ะทีนี้เนื่องจากหน้าตาโมเดลของแรงแต่ละอันเนี่ยมันซับซ้อนมากๆจนไม่สามารถคำนวณได้ในระดับมอปลายเพราะมันยุ่งกับแคลคูลัสชั้นสูงเกินไปนะครับดังนั้นเราจะเรียนแบบเวอร์ชันง่ายๆไปก่อนอ่ะทีนี้แรงที่ควรรู้จักนะครับอ่ะอันแรกเลยเนาะเป็นปริมาณแรกสุดที่คุณครูในโรงเรียนทุกโรงเรียนจะต้องสอนว่าความแตกต่างระหว่างคำว่ามวลกับน้ำหนักคืออะไรนะฮะอ่ะคำว่ามวลเนาะก็คือมันเป็นสิ่งเดียวเป็นในทางฟิสิกส์นะครับเป็นสิ่งที่เป็นอนิยามก็คือเราบอกไม่ได้ว่ามวลมันคืออะไรนะฮะแต่เรารู้ว่ามันคือมวลประมาณนั้นเนาะมีอยู่แค่สองปริมาณหลักๆเท่านั้นแหละนะครับในวิชาฟิสิกส์ที่ครูเจอมาเนาะแต่อ่านอ่าแต่ถ้าอ่านเพิ่มในระดับฟิสิกส์สูงชั้นสูงกว่านั้นจะอาจจะมีเพิ่มนะครับมีมวลกับประจุนอกนั้นมีนิยามหมดเลยนะครับอ่ามาเริ่มจากมวลก่อนเนาะมวลเป็นปริมาณที่ใช้บ่งบอกคุณสมบัติของวัตถุซึ่งจะเท่ากันหมดในทุกๆกรอบเฉื่อยอ่ามีคำว่ากรอบเฉื่อยอีกแล้วอ่าหมายความว่าไงวะเนี่ยนะครับอ่ะต่อไปคือคำว่าน้ำหนักนะฮะน้ำหนักนิยามของเขาคือมวลคูณความเร่งโน้มถ่วงอ่ะน้ำหนักจะเป็นปริมาณเวกเตอร์และมีลูกศรในขณะที่มวลเป็นปริมาณสเกลาร์ไม่มีลูกศรนะครับน้ำหนักมีลูกศรมาจากแรงโน้มถ่วงนะครับอืมมีทิศทางยังไงเนาะมีทิศทางลงสู่จุดศูนย์กลางของโลกเสมอนะครับก็คือไม่ว่านี่คือโลกเราเนาะถ้าเรายืนอยู่ตรงไหนก็ตามแต่แล้วเราถือแตงโมน้ำหนักของแตงโมจะชี้เข้าหาจุดศูนย์กลางของโลกเสมอนะครับประมาณนี้อ่าแต่ถ้าเกิดเรียนในระดับม หก จะใช้คำว่าจุดศูนย์กลางของโลกไม่ได้ต้องใช้คำว่าจุดศูนย์กลางมวลของโลกเท่านั้นนะครับอืมอ่าต่อไปแรงปฏิกิริยาจากพื้นจากพื้นนะครับอ่าอันนี้เป็นแรงที่เกิดจากอะไรเนาะสังเกตไหมทำไมเรายืนอยู่บนพื้นได้ ทั้งๆที่เรายืนอยู่บนพื้นเนี่ยแต่พื้นมันไม่ดูดเราลงไปลงไปในใต้โลกนะฮะเพราะว่าอะไร เพราะเขามีแรงปฏิกิริยา จากพื้นเนาะเราจะเรียกว่า N นะครับ N มาจากคำว่า normal นะ normal force นะครับ หรือเราเรียกว่าแรงปกติก็ได้ ซึ่งครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเรียกชื่อแรงประหลาดมากเลย ส่วนใหญ่ครูก็แรงแรง N แรง N ไปเลยจบง่ายกว่านะฮะ แรง N ตัวนี้นะครับ สมบัติพิเศษเขาคือเขาจะตั้งฉากกับพื้นเสมอ ต้องฉากกับพื้นเสมอนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะ ถามว่าคู่อันแรกเนี่ยเราเรียนไปทั้งหมดทำไมนะฮะ มีสองคำหลักๆเนาะน้ำหนักเราครูจะบอกสองอย่างก็คือบอกนิยามและบอกทิศทาง แรงปฏิกิริยาจะบอกนิยามแล้วก็บอกทิศทาง นะครับ ซึ่งปกติทุกแรงเราจะเรียนแบบนี้หมดเลยนะฮะ ดังนั้นหลังจากนี้ถ้าเกิดเราเจอแรงอะไรครูก็จะบอกแบบเดียวกันให้หมดนะฮะ โอเค ต่อไปแรงตึงเชือกล่ะ มีทิศทางออกจากจุดที่สนใจเสมอ ก็คือในเชือกหนึ่งเส้น ที่ผูกติดกับมวลก็ได้นะครับ หรือไปติดกับกำแพงก็ได้ ถ้าครูบอกว่าครูสนใจจุดนี้ แรงที่จะออกไปตามแนวเส้นเชือกเสมอ นะครับเชือกต้องไม่ตึงต้องไม่หย่อนนะต้องตึงเสมอ แต่ถ้าเกิดครูไปสนใจจุดที่มันเป็นจุดปลายของเชือกล่ะเป็นไงคำตอบเนาะก็คือ แรงณจุดนั้นเนี่ย จะมีแรงตึงเชือกออกแค่แนวตามเส้นเชือกเท่านั้น จุดอีกจุดหนึ่งจะไม่มีนะครับอ่า ครูอย่างนี้ อันนี้ยังพอเข้าใจนะครับ มันเป็นไปตามกฎข้อที่สามของนิวตัน แล้วอันเนี้ย มันก็ต้องมีแรงที่มวลดึงเชือกกลับนะครับเท่านั้นเองนะฮะไม่มีอะไรมากมาย โอเค ทีนี้ด้วยนิยามแบบนี้นะครับ แสดงว่าถ้าเราจุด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 ไหนก็ตามแต่แรงตึงเชือกจะเท่ากันหมดทุกจุดนะครับ แสดงว่า ถ้าเชือกตึงนะครับ จะมีแรงตึงเชือกเท่ากันหมดตลอดทั้งเส้นนะฮะ อ่ะ แสดงว่ามันมีเคสพิเศษที่แรงตึงเชือกไม่จำเป็นต้องเท่ากันตลอดทั้งเส้น ซึ่ง ไม่สอนนะครับในระดับม สี่ ปึ๊บ ต่อไปแรงเสียดทาน คือแรงที่เกิดจากผิวสัมผัสระหว่างวัตถุกระทบกัน อ่ะ ครูอธิบายแบบด้วยรูปแล้วกันเนาะรูปซ้ายมือนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีการดึงวัตถุไปข้างหนึ่งทางนี้ การดึงวัตถุทำให้เกิดการกระทบกันเนี้ย การกระทบกันเนี้ยทำให้เกิดการเสียดสีเนาะ เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างประจุ พอมีการแลกเปลี่ยนระหว่างประจุปุ๊บ จะเกิดแรงดึงดูดระหว่างสองประจุที่ต่างกันนะครับ และเราจะเรียกการเกิด การเกิดปรากฏการณ์เนี้ย เราจะเรียกว่ามันเกิดแรงเสียดทานขึ้นมา อ่ะ ทีนี้การถู การถู การขด การถูกันเนี่ย ทำให้เกิดคำคำหนึ่งขึ้นมาเนาะ ก็คือคำว่า สัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะครับ คือจะถูได้เก่งมากเก่งน้อยเนาะขึ้นอยู่กับว่าผิวกระทบสองผิวนั้นน่ะ มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเป็นอย่างไรนะฮะอ่ะ ดังนั้นแรงเสียดทานจะขึ้นกับค่าแรกคือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเนาะ ทีนี้ต่อไป ถ้าเกิดว่ามีแรงอันนึงกดลงมาเยอะๆเลยนะครับกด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 ลงไปมันทำให้เกิดแรงปฏิกิริยาต้านกลับเป็นแรง N ขึ้นมา เราจะบอกว่า ไอ้แรงกดตัวเนี้ยยิ่งเยอะแรง N จะเยอะตามแสดงว่าแรงเสียดทานเราก็ควรจะเยอะตามเนาะประมาณนี้นะครับ เขาเลยบอกว่างั้นแรงเสียดทานเนี่ยขึ้นกับสองอย่าง สัมประสิทธิ์ความเสียดทานหรือก็คือหน้าคู่สัมผัสระหว่างวัตถุ สองชิ้นจะเป็นวัตถุกับพื้นวัตถุกับวัตถุด้วยกันก็ยังได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับแรงปฏิเอ่อแรงปฏิกิริยาจากพื้นนะครับหรือแรง N ของเรา อ่ะทีนี้ สัมประสิทธิ์ความเสียดเอ่อ คำว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันมีสองประเภทนะฮะเพราะอะไรทำไมเราแบ่งแบบนั้นเนาะ มันจะมีช่วงที่มันค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอ่ะอันนี้ก็แนะนำว่าให้ทุกคนไปเปิดวิธีการทดลองดูเอาละกันนะฮะเขาจะใช้วิธีการดึงสปริง เทียบกับวัตถุเนาะแล้วดึงไปเรื่อยวัตถุก็ยังอยู่เฉยๆได้ เออมันใช้แรงค่าหนึ่งปุ๊บ ดึงออกไปอีก มันอยู่จุดนี้ แรงเสียดทานก็เยอะขึ้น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 เรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงค่าค่าหนึ่งเท่านั้นนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แรงเสียดทานสามารถเปลี่ยนค่าได้ขึ้นกับว่า แรงที่ดึงวัตถุไปเนี่ยมันสุดๆแค่ไหนซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับเวลาเราคำนวณเนาะ ในการคำนวณแม้แต่วิศวกรโยธามักจะใช้ค่านี้คำนวณนะฮะ อืม ทีนี้ต่อไป ไอ้ช่วงที่มันเกิดไม่เกิดการเคลื่อนที่เลยเนี่ยเราจะเรียกว่าช่วงที่เกิดแรงเสียดทานสถิตนะครับ เป็นช่วงที่เกิดขึ้นตอนวัตถุไม่ขยับทีนี้ สมมุติว่าเราดึงเรากำลังผลักวัตถุขนาดเบอร์เริ่มไปสักพักหนึ่งเนาะทุกคนน่าจะเคยทำบ้างแหละ ผลัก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 ไปพอวัตถุเริ่มขยับปุ๊บจะรู้สึกว่าเหมือนแรงที่เราผลักไปเนี่ยมันผ่อนลงมาเล็กน้อย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เกิดแรงเสียดทานจลน์ขึ้นมาเนาะ ทำให้เราเกิดข้อสังเกตว่าแรงเสียดทานจลน์จะน้อยกว่าแรงเสียดทาน เอ่อสถิตเสมอเลยนะครับเอ่อแรงเสียดทานสถิตสูงสุดเสมอนะครับประมาณนี้อ่ะ ทีนี้ถ้าเรารู้ข้อมูลประมาณนี้นะฮะครูก็จะบอกเพิ่มว่าเออ ถ้างั้นเราเปรียบเทียบได้ไหม เอฟ เอส max กับ เอฟ เค ปกติ เอฟ เอส max จะมากกว่า เอฟ เค เสมอเนาะมันเลยเกิดเป็น mu s คูณ n มากกว่า mu k คูณ n ตัด n ทิ้งทั้งสองข้างเนาะจะกลายเป็น mu s มากกว่า mu k เป็นข้อสังเกตว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะครับ จะมากกว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เสมอ ถ้าเกิดว่าคุณทุกนักเรียนทุกคนนะครับ ไปเจอโรงเรียนใดก็ตามกำหนดสัมประสิทธิ์ความเสียดทานผิดจากข้อนี้เจอผิดจากที่ครูเขียนให้ดูนี้นะฮะ ก็ไปบอกคุณครูได้เลยว่าข้อสอบผิดแน่นอนนะฮะคำนวณออกมาเพี้ยนหมดเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ ต่อไปแรงดึงดูดระหว่างมวลนะฮะ ก็อันนี้ครูขอบอกว่ามันเป็นการทดลองที่ทดลองนู้นเลยอยู่ประเทศอังกฤษละมั้งถ้าครูจำไม่ผิดนะฮะ เขาทำการทดลองเพื่อหาค่า G เฉยๆ แต่นิวตันบอกว่าเขาคำนวณมาแล้วโดยการคำนวณดูการโคจรของดวงดาว ปรากฏว่าเขาพบว่าแรงดึงดูดระหว่างดาวสองดวงเนี้ยจะขึ้นอยู่กับปริมาณสามตัว หนึ่ง คือมวลตัวที่หนึ่ง สอง มวลตัวที่สอง สาม คือระยะห่าง อ่ะครูเขียนเป็น R เล็กให้หมดละกันเนาะ อ่ะ ก็คือยิ่งห่างกันมากๆ ไอแรงดึงดูดระหว่างมวลจะยิ่งน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับ อืม ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครไปลองไปหาดูเนาะ ค่า G เนี่ยคือค่านิดความเอ่อนิดโน้มถ่วงสากล ค่านี้จะเป็นค่าที่ครูจำเลขไม่ได้แล้ว หก จุดอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วคูณด้วยสิบยกกำลังติดลบ แล้วเลขติดลบเนี่ยเยอะมากๆ เยอะขนาดที่มนุษย์สองคนที่มีมวลเหมือนกันนะ ยืนใกล้ๆกัน แต่จะไม่รู้สึกถึงแรงดึงดูดระหว่างตัวคนสองคนเลย แม้แต่น้อยนะครับ เพราะว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนี่น้อยมากๆนั่นเองนะฮะ อืม ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็อย่างที่บอกไปในกฎของนิวตันนะครับ กฎข้อที่สาม แรงดึงดูดระหว่างมวล เอ่อ แรงดึงดูดที่ เอ็ม หนึ่ง กระทำต่อ เอ็ม สอง จะอยู่ด้านขวามือ แต่กระทำโดยมวลซ้ายมือ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นแรงที่มวล เอ็ม สอง กระทำมวล เอ็ม หนึ่ง แต่ไปปรากฏอยู่บนมวล เอ็ม หนึ่ง นะครับ อืม อันนี้กำลังจะบอกว่าอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกวัตถุสองชิ้นนี้ไม่จำเป็นต้องสัมผัสถึงกัน ก็เกิดแรง เอ่อ สัมป- เอ่อ แรงคู่ปฏิกิริยาได้ และการเกิดแรงเนี้ยไม่จำเป็นว่าไอ้วัตถุเนี้ยต้องไปส่งไปหา ส่งแรงไปหาเขาเนาะ ประมาณนั้นนะครับ แต่มันเกิดขึ้นเองได้เลยนะครับ โอเค ก็จบแรงพื้นฐานคร่าวๆไว้ก่อนตามหลักสูตรม.ปลายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ